ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีสาระประโยชน์มากมายนะครับเวลา 9 โมงเช้าทุกๆวันนะครับทางม่วนชื่นทีวี PSI 115 นะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะกับน้องจิ๊บนพเก้าสะพานสายบุญนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บกับพี่สกลนะคะก็ได้อยู่ที่วัดป่าอภัยสาลีตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผมและก็มีคณะกรรมการแม่พามนะครับที่ มีความเมตตาแรงบุญสูงนะครับที่ ช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แม่พามจะมีอะไรจะพูดทางรายการทักนิดไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะเข้า
ครับ ครับ
ค่ะ
มาทำบุญทำกุศลกันที่นี่ได้ค่ะ
ใช่ครับ วัดป่าไผ่สาลีแห่งนี้นะฮะตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับตอบรับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับที่รับชมทีวีหรือว่าท่านจะมากราบพระการพระคุณเจ้าได้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัดแห่งนี้
ค่ะเดี๋ยวเราไปนมัสการหลวงพ่อกันค่ะเลยนะคะภายข้างในค่ะไปเลยค่ะ
ครับให้แม่พามพาไปเลย
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งแดนใกล้แดนไกลอาตมาภาพ พระอธิการวสินทร์ สาสุธรรมฉายาเทวธรรมโม เจ้าวาดวัดป่าไฟสาลีอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ณวันนี้อาตมาภาพ ก็ มีความปิติยินดีเป็นยิ่งนักที่ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชน วัดป่าไผ่สาลีแห่งนี้ก็เป็นวัดใหม่ เพิ่งได้เริ่มสร้าง ในปีพ.ศ. 2560 ก็ได้มีการ ปรับพื้นที่ถมดิน ในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ได้ทำการ สร้างศาลาหลังแรกก็คือหลังไม้2ชั้น ห้องน้ำ4ห้อง ตลอดทั้งกุฏิพระ2หลัง ก็ได้ทำการ สร้างกันมาตลอดพัฒนากันมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้มาสร้าง กุฏิกรรมฐานของญาติโยมจำนวน10หลัง จากนั้นก็ได้มีการสร้างห้องน้ำใหญ่1หลังจำนวน17ห้องก็ได้แล้วเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยอานิสงส์ของญาติโยมที่ได้มาร่วมกัน ด้วยการสร้างด้วยการทำ อันนี้ก็อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนาบุญไปณที่นี้ด้วย วัดป่าอภัยสาลีนี้ก็ยังมีการสนับสนุนเรื่องของการปฏิบัติธรรม ตรงนี้ก็ขอ เรียนเชิญ สาธุชน นักปฏิบัติทั้งหลาย ผู้ภาวนา ผู้ใฝ่ในธรรมผู้ศึกษาในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติก็ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้ามาปฏิบัติณวัดป่าอภัยสาลีแห่งนี้ได้ ในเรื่องของการสร้าง ทางวัดป่าอภัยสาลีก็ต้องการอยากจะสร้างพระใหญ่ หน้าตัก7เมตร เป็นนาคปก7เศียร อยู่กลางเกาะ ก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรมนะอยู่ข้างล่างองค์พระก็อยู่ข้างบน ส่วนตรงนี้ก็เพื่อที่จะ มีสถานที่ในการปฏิบัติศาสนกิจในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์ในวันสำคัญต่างๆก็ได้เป็นงานพิธีกรรมที่อยู่ในวัดป่าอภัยสาลีแห่งนี้ ว่าด้วยวัดป่าอภัยสาลีแห่งนี้นี่ก็ เพิ่งที่จะมาสร้าง เพราะฉะนั้นก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้ามาร่วมสร้าง บุญบารมีอาตมาภาพก็ขอเชิญชวน สาธุชน ทั่วประเทศได้เข้ามาร่วมบุญกุศลบุญใหญ่ในครั้งนี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ก็ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และ เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในณที่นี้ จงมาช่วยคุ้มครอง ผู้ปฏิบัติธรรมและผู้ที่รับชมรายการณเวลานี้ก็ขอให้จงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพร้อมด้วยอายุวันนะสุขะพละ ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมขอให้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาตินี้และชาติหน้าด้วยเทอญขอเจริญพร